สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปครับวันนี้เราย้อนความทรงจำนะครับกลับไปเมื่อ สามสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ผมจะพาไปดูคอนเสิร์ตพริกขี้หนูของ เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง
ภาพที่ท่านเห็นนะครับมันเป็นภาพในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่คอนเสิร์ตพริกขี้หนูของเบิร์ดธงชัยจัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ฝากไว้ นะครับเป็นเพลงที่คุณเบิร์ดจะต้องแสดงมายากลในการเนรมิตดอกไม้กลางอากาศแบบนี้นะครับ
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง
ไปฟังเรื่องราวของซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณเบิร์ดธงชัยนะครับ อบรมการเสกดอกไม้กลางอากาศแบบนี้นะครับ จำได้ว่าครั้งแรกที่เจอ เจอคุณเบิร์ดผมไม่รู้ว่าเป็นคุณเบิร์ดนะครับเด็กคนนั้นที่ยืนอยู่ ทางเดินที่ผมจะเข้าเวที มกราคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีนี้แหละครับ นะฮะ ผมไปแสดงที่ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับงานใหญ่มากเลยนะฮะ เวทีก็เวทีคอนเสิร์ตเลยกลางวันช่วงบ่ายพอแสดงเสร็จปั๊บผมกับลิซ่าก็เดินจะเข้าหลังเวที คุณเบิร์ดก็ยืนอยู่ ผมก็เหลือบไปเห็นหันไปบอกคุณลิซ่าเฮ้ยลิซ่าดูดิเด็กคนนี้หน้าเหมือนเบิร์ดธงชัยเลยนะครับคุณเบิร์ดแกก็มองผมนะแกก็มองผมผมก็มองผมไม่คิดว่าเป็นคุณเบิร์ดอ่ะจะมายืนอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็เดินไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยนะครับ ก็อีกเดือนหนึ่งต่อมานะฮะ ผมพานะครับทางแกรมมี่ก็ติดต่อมานะครับ ซัดมาให้ผมเลยเพลงฝากไว้นะครับบอกว่า นะครับธีมที่ต้องการให้คุณเบิร์ดเสกดอกไม้ออกมาทำไงล่ะคุณฟิลิปทำไงผมก็นั่งฟังเพลงดูนะครับก็โอเคพอทำการบ้านได้เรียบร้อยแล้วปั๊บนะครับก็นัดวันสอนนะครับนัดวันการฝึกอบรมกัน
ฝากเอาไว้ในมือเธอ คือดอกไม้ช่อหนึ่ง
ไปดูเบิร์ดธงชัยเสกดอกไม้กันดีกว่าครับ
Someone I know is staring at me. And when I look into her eyes, I see a girl that I used to be. I hardly recognize.
โอ้โห สามสิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับภาพที่คุณเห็นนี่นะครับคุณเบิร์ดเสกดอกไม้ว้าวปั๊บปั๊บปั๊บว้าวว้าวนะฮะ ประทับใจฟิลิปนะครับเห็นแล้วก็โอ้โหนะครับชื่นใจศิลปินระดับซุปเปอร์สตาร์นะครับเล่นมายากลนะครับแล้วก็เล่นได้สวยงามด้วยตามที่เราจินตนาการเอาไว้คุณเบิร์ดก็เป็นศิลปินคนแรกครับที่มาอบรมเกี่ยวกับการเนรมิตดอกไม้กลางอากาศนะครับหลังจากนั้นนะครับค่ายแกรมมี่ก็ยังมีคุณมอสก็ก็มานะครับอีกหนึ่งความทรงจำของฟิลิปครับที่ได้มีโอกาสนะครับ พบกับซุปเปอร์สตาร์นะครับคุณเบิร์ดธงไชยนะครับ วันนี้กลับลาไปก่อนครับจะเลี้ยงก็อย่าลืมเรียกนางฟ้ามายากลนะครับ
Someone I know is staring at me. And when I look into her eyes, I see a girl that I used.
ทายังนะครับครับเด็กในวัย สิบแปด ปีนะครับ ครับวันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปปี สี่หนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งวันนั้นผมจำได้ว่าทาทายังเล่นกล แกถือผ้าสีแดงผมก็พยายามนึกอยู่นะครับว่า เล่นกลอะไรนะครับน่าจะเป็นกลเสกดอกไม้ นี่